สวมศรีสิทธิฤกษ์ปลื้มประชุมพร พิเศษพิสุทธิ์คุณากร กราบน้อม สมเด็จพระราชมารดร อดุลยนาถ เฉลิมพัฒน์โสมนัสพร้อม ไพร่ฟ้าสาธุการ ประสานสุจริตร้อย รวมใจ เจ็ดสิบล้านดวงหทัย ทั่วแคว้น พระพรพิพัฒน์นิรัติสัยจตุรพิธ เชิญพระขวัญ มั่นแม้น มิ่งเมือกมลเมือง ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายอิทธิพลคุณปลื้ม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม คณะผู้บริหาร ข้าราชการ และเจ้าหน้าที่กระทรวงวัฒนธรรม